ขอนแก่นพร้อมจัดงานเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบหก ชวนนักท่องเที่ยวไทยและเทศร่วมสนุกรับปีใหม่ คาดนักท่องเที่ยวร่วมงานนับแสนคน เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิด นายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายประสิทธิ์ทองแท่งไทย นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น พันตำรวจเอกธนาวัชระดีบุญมีณชุมแพ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น พันเอกสหภาพปุตรลา รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ร่วมกันแถลงข่าวความพร้อมการจัดงานขอนแก่นเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบหก และพิธีทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเทศบาลนครขอนแก่น ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้กำหนดจัดกิจกรรมขึ้น ท่ามกลางความสนใจจากนักท่องเที่ยว สื่อมวลชน และผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก นายประสิทธิ์ทองแท่งไทย นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นกล่าวว่า งานขอนแก่นเคาท์ดาวน์ปีนี้ เทศบาลได้นำแนวคิดการจัดงานที่มุ่งเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด ที่จะเป็นศูนย์รวมของคนขอนแก่น ในการที่จะเฉลิมฉลองการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นพื้นที่ปลอดภัยของคนทุกเพศทุกวัย ทั้งยังคงเติมเต็มความสุข ความรัก และความอบอุ่นของคนในครอบครัว ด้วยการนำคำว่า ECOSYSTEM มาเป็นแนวทางการดำเนินกิจกรรมที่สื่อถึงทุกชีวิตเชื่อมโยงกัน เมือง ธุรกิจ ชุมชน สิ่งแวดล้อม การสร้างคุณค่าร่วมกันอย่างยั่งยืน และเป็นการเฉลิมฉลองที่เป็นการสะท้อนความสัมพันธ์ที่สวยงาม
ครับ งานขอนแก่นเข้าเขาดาว สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็คือปีนี้เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ จัดไปในธีมของ ECOSYSTEM เน้นเป็นเรื่องของการรักโลกและสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องของธรรมชาตินะครับ ซึ่งถ้าเท้าความไปแล้วเนี่ย เทศบาลนครขอนแก่นได้จัดงานเขาดาวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ จัดมาทั้งหมด สิบหก ครั้งนะครับ เว้นแค่แต่ช่วงโควิดแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ครั้งนี้ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เทศบาลนครขอนแก่นร่วมทั้งกับเครือข่ายจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะจัดงาน ขอนแก่นเขาดาว สองพันยี่สิบหก นะครับ ซึ่ง ในงานนี้ก็จะมีศิลปินมาร่วมนะครับ ที่วงหลักๆเลยนะครับ ก็คือ วงศรีพัชรินจากค่ายศรีพัชรินมณ มณฑลพทบยี่สิบสามนะครับครับ วงศรีพัชรินนะครับ แล้วก็จะมีวง Anatomy และบิดนะครับ มีวงมิสเตอร์ทีมไฮไลท์เลยครับมิสเตอร์ทีมเขาแยกวงกันไปนานนะครับ เพิ่งจะมารวมทีมกันได้นะครับ แล้วก็จะเล่นโชว์ให้ที่จังหวัดขอนแก่นเราครับ นะครับ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยครับไฮไลท์สำคัญสุดคือพีเสดิร์ดครับ พีเสดิร์ดเที่ยวนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับจาพนมนะครับ ซึ่งจาพนมเนี่ยเราทราบกันดีครับว่าเป็นดาราฮอลลีวูด เพราะฉะนั้นในการที่จะออกมาแสดงกิจกรรมหรือออกมาจัดงานคอนเสิร์ตใด ๆ ก็ต้องขออนุญาตต้นสังกัด ก็คือฮอลลีวูดครับ เรารอกันนานจนกว่าต้นสังกัดเขาจะยอมตกลงให้จาพนมมาร่วมแสดงที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ ที่นะครับที่อยากได้จาพนมไปร่วมแสดงนะครับ แต่เราขอนแก่นโชคดีครับ ได้จาพนมมาร่วม ทำการแสดงคอนเสิร์ตพร้อมกับวงปีเสดิร์ดซึ่งจะจัด ผลงานเพลงชุดใหม่ นะครับ ที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนกับจาพนมนะครับ จะมาเล่นที่ให้ขอนแก่นเป็นที่แรกนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั่วทั้งประเทศไทยเลยครับ หรือว่าพี่ ชาวต่างประเทศก็ได้นะครับ มาเขาดาวร่วมกันครับ ที่จังหวัดขอนแก่นครับ รับรองพวกท่านไม่ผิดหวังครับ แล้วก็เที่ยวนี้เรายังมีการจุดพลุนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองนะครับ แล้วก็เป็นการถวายอะไรด้วยไปในตัวนะครับ วันนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ช่วยกระจายข่าวไปบอกพี่น้องประชาชนครับว่าขอนแก่นจัดครับ ขอนแก่นเขาดาว สองพันยี่สิบหก นะครับ พบกับ การเขาดาวที่ขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง และปีนี้ทุกท่านจะไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณครับ